ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Honda CRV คันนี้เป็นเจเนอเรชันที่ 2 ปี 2002 ครับ เกียร์อัตโนมัติ เครื่องปกติ เกียร์ปกติ แอร์เย็น สีภายนอกโอเค 70-80% ภายในสวยมีเบาะคนขับขาดนิดนึง คันนี้มีติดแก๊ส LPG มานะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ต้องไปไล่นิดนึงเจ้าของระบุไว้ครับ กระจกหน้ามีรอยร้าวด้านซ้ายนิดนึง อันนี้ก็ต้องไปดูนะครับว่ามากน้อยแค่ไหนซ่อมได้ไหม ภาษีพรบไม่ขาดสภาพพร้อมใช้งาน ขายตามสภาพ คันนี้ก็น่าจะเหมาะกับคนที่ดูรถเป็นพอสมควรครับ รถอยู่กรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ